เด็จส่งสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระกฤษดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป
ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2520 ประเทศไทยมีการคมนาคมที่ค่อนข้างยากลำบาก ไม่เว้นแม้แต่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งผลให้ประชาชนไม่สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้ ส่วนใหญ่มีฐานะยากจน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีสุขภาพอนามัยที่ดี และการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ของประชาชนในถิ่นทุรกันดาร เมื่อเจ็บป่วยควรได้รับการรักษาดูแล จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชขึ้น 21 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีมากที่สุดจำนวน 9 แห่ง หนึ่งในนั้นคือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนจังหวัดขอนแก่น สุพลปัญญานุชิตอายุ 70 ปี ป่วยด้วยโรครูมาตอยด์ทำให้การเคลื่อนไหวของร่างกายไม่สะดวก อีกทั้งยังมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก โดยเฉพาะที่พักอาศัย และเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ทางโรงพยาบาลได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายทำการรักษาผู้ป่วยเชิงรุก เดินทางลงพื้นที่รักษาถึงบ้าน จึงได้ดำเนินการปรับปรุงที่พักอาศัยให้เหมาะสมกับการรักษาอาการป่วย ปัจจุบันสุพลได้รับการช่วยเหลือทั้งการรักษาทางการแพทย์ และการดูแลความเป็นอยู่ จนสามารถใช้ชีวิตกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ช่วยชีวิตผมคืนมาผมก็ดีใจครับ ได้แข็งแรงทุกวันนี้ก็ เพราะหมอครับ หมอรักษาดี ดีใจมากๆครับ
เช่นเดียวกับบุญช่วยที่มีอาการป่วยด้วยโรคเบาหวานและอาการกล้ามเนื้อฉีกมานานหลายปี ทั้งคนในครอบครัวยังป่วยจิตเวชต้องรักษา เหมือนถูกซ้ำเติมด้วยความยากจนมาตลอดชีวิต ส่วนสภาพที่พักอาศัย เดิมมีเฉพาะเพิงไม้สังกะสีเท่านั้น ปัจจุบันอาการป่วยเริ่มดีขึ้นและบ้านได้สร้างจนแล้วเสร็จ
มันก็เป็นเพิง กันนั่นซื่อ สังกะสีแอ้มซื่อๆครับ ฝนตกมากกับหัวน้ำก็ท่วม ร้อยเท่านะครับ ตะกี้ก็พากันอยู่ฝนตกมากก็ ง่อย <laughs> คืออึ้งนี่เนาะ
โครงการต่อบ้านเติมสุขเป็นการต่อยอดช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ห่างไกลในถิ่นทุรกันดารตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 โดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ผู้มีรายได้น้อย ผู้พิการ และผู้สูงอายุ รวมไปถึงรักษาพยาบาลผู้ป่วยเชิงรุก ในการเดินทางเข้าพื้นที่ไปรักษาผู้ป่วยถึงที่อยู่อาศัย และได้เห็นความเป็นอยู่ของผู้ป่วยที่สูงอายุ จึงได้ช่วยปรับปรุง และเป็นที่มาของโครงการต่อบ้านเติมสุข เข้าสู่ปีที่ 3 สร้างบ้านให้ผู้ป่วยไปแล้ว 38 หลัง
เรามาลงแรงกันคนละเล็กละน้อยเนี่ยแต่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนไข้และก็ครอบครัวของคนไข้ได้ หลังๆจึงดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ตอนนี้เราสามารถไปปรับบ้านไปต่อบ้านเติมสุขได้แล้ว 38 ครอบครัว นะฮะซึ่งก็กลายเป็นว่า 38 ครอบครัวนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
โครงการต่อบ้านเติมสุขได้รับการร่วมมือจากทางอำเภอกระนวนและทางมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขากระนวนในการร่วมกันช่วยเหลือทั้งทุนทรัพย์และกำลังกายของเพื่อนบ้านในการปรับปรุงที่อยู่อาศัยซึ่งเป็นสิ่งที่แสดงออกถึงความสามัคคีในชุมชนที่ช่วยเหลือกันเป็นการสร้างพลังจิตอาสาทำเพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
ได้ทำให้พี่น้องประชาชนเราที่ขาดโอกาสนะครับได้โอกาส ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงนะครับ เห็นหลายคนนะครับมีความเป็นอยู่ที่ยากไร้นะครับ เราได้มาช่วยกันในจุดนี้ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศล เฉลิมพระเกียรติของพระองค์ท่านด้วย
ในปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนยังคงสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำให้ประชาชนที่อยู่ห่างไกลได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์